สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ตลาดนัด โคกระบือพี่น้อง อยู่บ้านโนนขมิ้นพี่น้องบ้านนาล้อมโนนขมิ้นนาล้อม ตำบลต้นผึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสาร์วันอังคารพี่น้อง ทุกมื้อวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาสำรวจราคางัวก็มาพี่น้องมา ซื้อมาขายพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งงัวงาม งัวงามงัวงามหลายไปเลยราคามัน
93แม่ลูก
93แม่ลูก ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่แม่กับแม่
แม่กับแม่คือกันเนาะ ในท้องอีกเด้
อยู่ท้องกับแม่
ตัวแม่อีกในท้องมันเสื่องกันไปนี่
สมแล้วสมวันที่1 ธันวา
สมวันที่1 ธันวาผ่านในหลายรอบเลยเนาะ
สมปูบ่
สมโตไว้บ่หรือสมหลอด
สมหลอด
สมหลอดเนาะ
KF31
โอ KF พี่น้องใส่ KF31 ไว้ ราคาอยู่93พี่น้อง93เป็นงัวสีอันสีข้าวเปลือกเด้เนาะงัวเนาะ แดงอยู่บ่
40
ห้องไว้90เท่าใดก็
93
93ในห้อยยังละซื้อบ่นี่
ซื้ออุด
ซื้ออุดเนาะ อยู่บ้านไหนล่ะบ้านนี่
ดอนม่วย
บ้านดอนมวยพี่น้องมีเบอร์โทรบ่ฮะ
063
063
015
015
6693
6693ผู้ใดสนใจก็จังโทร หาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อในห้อยอุดพี่น้อง โทรต่อรองกับเพิ่นโลด เพิ่นห้องไว้93พี่น้อง93
ฮะลูกว่า40
แม่ลูกพี่น้องแม่ลูก
ตัวแห้งนะมันใส่เหลือนี่เลยตัวแห้ง
โอ้ตัวแพง
ใส่เหลือนะ
โอ้
โอ้
โอ้ยายรุ่นยายบ่นี่บ่ยายหรอกเนาะ
บ่ครับ
จักลูกแล้วนี่
อ๋อได้สองลูกนี่แหละครับ
สองลูกแน่ๆๆๆ
ได้สองลูกนี่แหละ
สองลูกราคาอยู่เท่าใดล่ะนี่
ราคาอยู่42ครับ
42เนาะ
ครับแมน
ลูกเถิก
ลูกเทส
ลูกเถิก ลูกสองเนาะสองลูกเนาะ
สองลูกครับ
สองลูกพี่น้องราคาอยู่42
ครับเอิ้น42ต่อรองได้
ยังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ให้ห้อยยังซื้อเฮาบ่
ห้อยแจนะครับ
อยู่ไสบ้านเฮาบ่
บ้านน้องเบนครับ
บ้านน้องเบนเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรบ่ฮะ
081
081
385
385
6575
6575
ครับ
ให้ห้อยแจเนาะ
น้องห้อยแจนะครับเด้อ
ผู้ใด
ตลาดบ้านนารอบนะครับตลาด วันอังคาร
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะโทรมาต่อรองพี่น้องยังคุยกันได้เนาะ
แม่นต่อได้นะครับ
อันนี้เด้บ่แม่นบ่อันนี้
อันนี้ของ นี่บ่เจ้าของเพิ่นครับ ครับเจ้าของนี่แหละนี่แหละไส้นี่ของเพิ่น
ของเพิ่นเบิดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมครับ
คนละเจ้าพี่น้อง
คนนี้ละ
มาพี่น้องเขาเจ้าหุ่มหยังกันอยู่พุ่น มาเบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังกันบัดนี้ฮะ ร้านเลยล่ะตา ร้านเลยนี่
เพิ่นว่าสาวเอ็ด500 บาท
สาวเอ็ดเขาไผละบัดนี้
ของคนเสียโลดเพิ่นนี่น่ะ
บ่แม่นมันของเจ้าเนาะ
เออซื้อโลดเพชรทองใสเพิ่น
โอ้ของเสีย ของในห้างโลดเนาะในห้างโลด
ห้างโลด
เพิ่นห้องไว้หลายปานใดล่ะ
เออ
9 กับ 500ครับ
20 กับ 500พี่น้อง
ขาย
20,000 กับ 500เนาะ
เออ
ต่อได้พี่น้องต่อได้
เกดี
มันสมหรือยังอ่ะนี่
ม่านละครับม่านแล้ว
เอาม่านละที่ซ้ำนี่ ม่านทองพี่น้องม่านทองแล้ว
ม่านทอง
ของในห้างโลดพี่น้อง
แอนคนมีตัวนี้ง่ายเนาะ
20 กับ 500ยังต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อได้เบิดมือ
ครับ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
0860268130
โอ้ขี่จรวดฟังมาได้แบบนี้ <laughs> ซ่าๆแน่หัวหน้า
086
086
026
026
8130
8130อันนี้ก็แม่นเนาะ ดังๆนี่แม่นบ่นี่
ดังมันเป็นดัง
ฮะโอ้ยมันเป็นดังเนาะง่วงยังอันนี้
ถามเจ้าของมันดูเมื่อเสือ
โอ้เป็นถอดง่วงเสือเนาะอันนี้ก็แม่นของเฮาเนาะ
บัวครับบัวของผมตัวนี้ขายไปแล้ว
ขายแล้วพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นมาพี่น้องมาฟังพี่ของไผอันนี้สองคู่นี่อันคู่นึงนี่แม่ บ่มีเจ้าของพี่น้องบ่มีเจ้าของมาพี่มาพี่
ให้ละยัดคือลูกให้โลดมาแม่นนี่นี่ห่วย ให้ละซื้อได้ไหม
มาฟังพี่พี่น้องฟังพี่ของไผนอนนี่เนาะมีเจ้าของบ่เนาะแม่นของเฮาบ่
ครับ
โอ้เป็นงัวสาวบ่
ครับ
งัวสาวพี่น้อง มัน
ห้องเช่าหา
ราคาอยู่25ว่าติ
ห้องครับ
โอ้ห้อง25อันนี้แม่นของเฮาบ่น่ะ
ห้องครับ
บ่แม่นห้อง25 25,000เนาะ
ครับ
25,000พี่น้อง ยังต่อได้เด้เนาะในห้อยยังก็ซื้อเฮา
น่าให้ครับ
ในห้อยให้
ครับ
อยู่บ้านใดบ้านเฮาฮะ
บ้านนาดีครับ
บ้านหน้าดีพี่น้องมีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีครับ
เบอร์โทรฝากพี่น้องเขาเนี่ย
061
061
0879
0879
204
204ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้25,000พี่น้อง25,000ยังต่อรองได้อยู่
บอกรุดซื้อครับ
เป็นงัวสาวพี่น้องงัวสาว ควายพี่น้องควาย ของไผไงนี่ควายนี่ ของเจ้าปะ โอ้ควายปลาจันติ ควายปลาจันพี่น้อง เจ้าของเพิ่นจะไปทางใด เจ้าของบ่อยู่ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาจังสิพามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เลาะไปตัวไม้ซะก่อน ว่าเล่แม่ลูกพี่น้อง
ไปใส่ขับมันเมื่อยกูว่าโอ้ยเมื่อยเด้มันก็นอนแอบกูนั่งเลย
เอามันบ่เมื่อยบ่หนังมันบ่หนักบ่
บ่ขายเลย มันบ่หนักแล้วหนักมันกับสิว่าหนักตัว
โอ้
นั่น
จักบาทแล้วนี่
หวย22 23นี่ละ
เข้าสามเนาะ เป็นงัวแม่หรืองัวผู้เหรอ
งัวแม่เด้
งัวแม่เข้าสามพี่น้อง
ลูกเบิ่งดูนั่ง
ลุกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดู ลุกอีหลาลุกเร็วเร็วเร็ว
บ่น่า
โอ้ เป็นงัวลาดเด้เนาะ
น้ำมันเหล่าได้ยังไงงัวไทยไง
งัวไทยใหญ่บ่ลุกลุกลุก มันบ่อยากลุกบ่ บ่อยากลุกอันของไผอันแม่นี่ ของเฮาบ่
แม่น
โอ้แม่นงัวเล่เนาะ
งัวเลย
ลูกจักตัวแล้วนี่
ไว้ลูกแรกลูกแรก
โอ้ลูกเล็กลูกแม่ย่างดีเนาะ ลูกตัวเมียพี่น้อง ราคาอยู่เท่าไหร่ราคามัน
ใช่46
46,000 46,000ยังต่อได้เด้เนาะแม่ยังได้สุแม่สมยังนี่ฮะ
ยัง
ท้องว่างพี่น้องท้องว่าง ลูกเล่บ่ลูกธรรมดา
ลูกเล่
ลูกเล่คือกันเนาะลูก
ลูกกัด
แองกัดเนาะ ราคาอยู่46,000พี่น้อง นี่ลูกมัน ลูกตัวเมียพี่น้อง46,000ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้
ในห้อยยังละซื้อเฮาบัดนี้
โอ้ยได้ห้อยเสาเก่าบ้านละ
น้องห้อยน้อยห้อยเสาอยู่ไสบ้านบัดนี้
อยู่คำบิดคำบอพุ่นละ
คำบิดคำบอพี่น้อง มีเบอร์โทรบ่ฮะ
มีอยู่
ฝากพี่น้องเฮาแหน่
081
081
739
739
7732
7732ผู้ใดสนใจโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีอยู่อันโคมหนึงกับอีกตัวหนึงเนาะ นี่แม่สาวมันยังนอนอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ยังโทรต่อรองกับเพิ่นพี่น้อง
ของพระเอก
ของพระเอกบ่
ว่าจะไหนครับ
โอ้หลายปานใดเนาะแม่ลีนี่เนาะ
โอ้บ่จักเด้อตัวนั้นบ่ของผม
บ่แม่นเนาะใส่ของเจ้าตัวดำนี่บ่
ครับ
โอ้ตัวดำตัวเดียวนี่บ่หรือตัวใดแน่
ตัวเดียวนี่แหละกับแม่ลูก
นี่บ่
ครับ
โอ้ดำหลายในราคามันนี่
กับแม่ลูกนะครับผมอยากได้แม่มันพร้อม
โอ้นี่แม่กับลูกบ่นี่
ครับแม่กับลูก
โอ้พี่น้องแม่ลูกนี่ นี่แม่มันพี่น้องแม่มัน
แม่ลูกสองตัว เอาแม่หางขาดได้ล่ะ
โอ้แม่บ่มีหางพี่น้องแม่หางดุน
42
โอ้ราคา42พี่น้อง แม่ตัวดำนั่นเนาะ แม่มันสมยังนี่ฮะ
แม่ตัวขาวลูกตัวดำ ยังครับ
แม่ขาวลูกดำเนาะอันเนาะ ราคาอยู่
42
42ยังทองต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้
ในห้อยยังซื้อเฮาเหรอ
ในห้อยโก้ครับ
ในห้อยโก้อยู่ใส่บ้านเฮา
พังโคนครับ
บ้านบางโคนพี่น้องมีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีครับ
ฝากพี่น้องเขาเนี่ย
080
080
7677
7677
418
418ให้ห้อยโก้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจพี่น้องหันยังหางัวบ่ได้หันเห็นแล้วก็ โทรหาเพิ่นพี่น้องโทรหาเพิ่น โทรต่อรองเพิ่นกับน้องห้อยโก้เด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นของเฮาเนาะมันเนาะ
บอครับ นี่ห้องเสื้อไล่นะครับ
บ่ ขายไปได้แล้วนี่
นี่ยังล่ะเศร้าหา
อยากได้เศร้าหาเนาะ
ครับ
งัวผู้พี่น้องเศร้าหา
เงินก็เด้อ
อยากได้เศร้าหาเพิ่นว่า เอาขายแล้วบ่คือได้นับเงิน บ่ยังบ่ขาย <laughs> นี่พี่น้องเป็นงัวผู้เพิ่นอยากได้เศร้าหาเพิ่นว่า ยังต่อได้นิดๆอยู่เด้นี่ ผู้ใดอยากได้ เก็บทุนก็จังต่อรองกับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังนับเงินเอาเงินอยู่ เพิ่นขายหลายตัวพี่น้องมื้อนี้ ยังเหลืออยู่ตัวนี้แหละบ่ยังพอได้ขาย เดี๋ยวเพิ่นนับเงินกินเด้อพี่น้องเด้อจังมาเบิ่งใหม่พี่น้อง เดี๋ยวจังมาเลาะเบิ่งใหม่ มาเบิ่งตัวนี้ต่อพี่น้องตัวนี้เพิ่นห้องไว้25นี่
งามๆเนี่ย
เพิ่นห้องไว้25เมื่อกี้เพิ่นให้ค่านับเงินบัดเพิ่นนับเงินแล้วบัดนี้
เศร้าหามองขายรถครับ
ราคา 25ในห้อยหยังหือ
ห้อยสีด
ในห้อยเสร็จเนาะอยู่บ้านหยังหือ
ธนทร
บ้านหน้าทอนพี่น้อง
ได้ราคานี่เลย
เบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทร
ผมว่าขายออกผมเป็นผู้เลี้ยง
093
093
47
47
34
34
689
689ในห้อยสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ยังต่อรองเลยเพิ่นว่าเศร้าหายังต่อได้อีกเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็ยังโทรหาเพิ่นพี่น้อง
ก็หัวเอาอะน่ะ
ได้อีกมื้อนึงใจมื้อใด
บ่จ่ายสดเลยมื้อนี้
อุ้ยสุดตายว่าเศร้าสาม
ว้าย <laughs> เอาว่าอยากเป็นหนี้เป็นสิน
เจ้าอยากได้ตัวไหนนี่
ตัวนี้นะ
อยากได้ตัวนี้ราคา 23มันจ่ายสด
ราคา โอ้จ่ายเงินสด
ไม่ได้เซ็นตามจริงตัวค่อยต้องเป็นปีหน้า
โอ้ซื้อกันเป็นข้ามปีเพิ่นบ่
ข้ามปีก็ได้รุ่นเนียน
ไว้มันจะบ่ตายนี่ปากันบ่
บ่ตายดอก
ผู้ใดตายก่อนกับโม่ค่ะ
โอ้ตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยซื้อเส้นกันเป็นปีก็บ่ไหวแล้วเนาะ
ข้ามปีเอา
ข้ามปีพุ่นน่ะ
เอา3 อาทิตย์เอาในนี้เอาไป
บ่สิใจขาด
โอ้ย
โอ้ยอย่าพูดเพราะซื้อข้ามปีไปเลยนะ
แม่มันดิเอ้ย
ก็ราคาเดียวกัน
โอ้ราคาเดียว
33
หลายไปได้เนาะโคมนี่เนาะ แม่ลูกนี่หลายไปได้ละแม่ลูก 60,000
ห้องซื้อ
ห้องซื้อเนาะ
แต่ลูกมัน
60,000 60,000พี่น้อง60,000แม่มันสมยังนี่ ยังผสมเนาะ แม่ยังผสมพี่น้อง นี่ลูกมันพี่น้อง ลูกแดง เครื่องดำลูกเครื่องดำพี่น้อง ลูกงามเลยพี่น้องลูกงามแม่ทองว่างราคา60,000 60,000 60,000นายห้อยกงพี่น้องนายห้อยกง อันผู้ใดสนใจก็ จังโทรพี่น้อง จังโทรหา เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เพิ่นยังคุยราคากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นคุยกันสักก่อนจังกลับมาเบิ่งใหม่พี่น้อง
22 สองตัว
นี่พี่น้องพี่น้องสองตัวนี่22ถึกตัวละจักหมื่นนี่ตัวละหมื่น 11 เนาะ
11 22
นี่พี่น้องเพิ่นห้อง เป็นงัวเถิกพี่น้องงัวเถิกน้อย
แต่ละอันผู้ซื้องัวน้อยเพิ่นเคลียร์โทรศัพท์อยู่คือกันก็บ่ใส่ใจการ
พี่ตัวนึงพี่น้องพี่ ตัวนึง
ค้าขายจังเม็ดเลย
นี่
แล้วมันเป็นแนวใดวาย
เป็นงัวน้อยพี่น้องเพิ่นห้อง 22
เฮ็ดถนนนั่นไปเฮ็ดให้มันหน้าคุณจะน้อยเด้
เป็นงัวผู้ทั้งสอง
อะไร
งัวผู้ทั้งสองงัวผู้ทั้งสอง
โอ้โห
เจ้าของงัวซื้อว่าจังไดล่ะไง
เฮ็ดให้มัน
เจ้าของงัวซื้อว่าจังไดล่ะ
คนย้องแดดนี่ละคือกันกับพัก
ซื้อเฮาซื้อเฮา
ฮอต
ซื้อฮอตอยู่บ้านไหนบ้านนี่
สี่โรยหน้าบ่ได้เลย
บ้านโคก มีเบอร์โทรบ่ฮะ
บอกบ่รู้มันไว้เลย
บอกเบอร์โทรบอกคือไว้เนาะ
เดี๋ยวพูดอยากได้งัวน้อย
งัวน้อยไปเลี้ยงมันบ่ เจ้าได้ไปมื้อนี่
บ่ได้อยู่หน้าตะกลางซื้ออยู่นอกคอกเท่าไหร่แล้วใส่เอ้ยอันนั้นแม่ยิ่งใหญ่อันไว้
เจ้าโทรเฮาเบื่อเจ้าโลดคอยมันชื่อของคอย
ฮะ
โอ้เพิ่นบ่จื้อเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นบ่
เท่าไหร่
เจ้าชื่ออยู่ก็โทรเฮากับเฮาเลย
จื้อ ได้อยู่
จักหมื่นก็
ชื่ออยู่นะอ๋อครบแล้ว
40,000เท่าไหร่อันนี้งัวได้จักลูกแล้ว
เอาตัวนึง
หัว 3,000 7,000ได้บ่ฝ่ายมานาน
รอดมาไม่ต้องหัวคุยกัน
บ่ก็รอดแหละรอดจาก40,000ลงมานั่น
แม่ลูกบ่น่ะมันมีลูกบ่ในท้องมันนี่
ลูกเขาบอกขายให้ครับ
โอ้มีแต่แม่แต่แม่มันมา
งัวนี่
ราคาหลายปานใดนี่
นั่นมา
45,000ครับ
45เนาะ ท้องมันมีท้องยังนี่
สองกระสมพัน
โอ้ผ่านรอบเรียบร้อยเนาะ ราคาอยู่ 45ยังต่อรองได้เนาะให้ห้อยยังซื้อเฮาเหรอ
45 น้องหอยไส้ครับ
ให้ห้อยใส่อยู่บ้านไหนเนาะ
อยู่แถวไอ้ผักกำพู
พาคำโพเนาะ
ผักกำพู
พักข้าวโพพักคำโพพี่น้องมีเบอร์โทรบ่เนาะ
เบอร์โทรบ่มีครับเบอร์โทรบ่มี่ครับ
บ มีเบอร์โทรเนาะ
มีแต่
อันผู้ใดสนใจก็ไปหาเฮือนแล้วเนาะ คือมาเบิ่งนี่พี่น้องในตลาด เพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้องเพิ่นบ่มีเบอร์ ห้องไว้45พี่น้อง
45ครับต่อได้จังได้
ยังต่อได้อยู่พี่น้องยังต่อรองได้แม่บักใหญ่พี่น้อง
เสียงมาให้กูเช้าหา เสียงมาให้กูเช้าหาเฮ้ย
เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง
ใส่แท้ๆ
เพิ่มเก่า ใช่ป่ะเพิ่มเก่ามึงได้เจ็บ
ควายพี่น้องควายแม่ ท้องว่างหรือท้องบ่ว่างล่ะ ไม่ได้ห้อย ว่างบ่ท้อง
ครับ
ท้องว่างหรือบ่ว่าง
ท้องเต็มครับ
โอ้ท้องเต็มเนาะราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
100,000ครับ
แสน
โอ้
โอ้
ยคือกวดหามซะเนาะ
เพิ่นว่า
ท้องใส่บ่มันบ่ว่างนี่มันกินหญ้าอยู่เต็มตัวเนาะโอ้ย
ท้องเต็มเพิ่นว่า
ฮะ
ท้องเต็มราคา
กันว่าสั่น ก็อยากว่าสูง
100,000 ราคาแสน
ท้องใส่สิว่างมันกินเฟี้ยงกินหญ้ามันเต็มเหมือนมันมาหาว่าท้องว่าง
มันกินเครื่องเขาเนาะมันบ่ว่างท้องมันเต็มพี่น้อง
โอ้ยมันมีลูกความเว้ยน่ะ
ท้ายตันดีเนาะ
เอ้ย หีกันน้อยดี้
โอ ยว่าบักนาวตัดพี่น้องท้ายมัน
สูงดี เอ้ย มีหีหดบ่ล่ะ
ท้องบ่ว่างเนาะ หีหดเหลือ2 นิ้วนึงพี่น้องหีมัน
หีมันหดแล้วมันมีลูกมันหีหดเลย
มีลูกหีหดมีลูกมีหดบ่งัวควายนี่
คนนึกก่อนเลย
โอ้คนคือกันมีลูกก็หดมันบ่
หดบัดนี้มันลายออกมันตึงออกตึงออกใกล้ออกตึงนี่คนนึกกันตึงออกไป
โอ้มันได้ลูกม่านแก่มันก็ตึงออกเนาะ
เอ้ยนะครับบักนายศาส้ตร์บักนายศาสตร์
โอ ผู้แพ็กนี่ ห้องไว้ 100,000
ลูกนั่นแหละต้นละ36ก็สำนั่นน่ะ
ตัวละ 50,000
ของข่อยมันวะของข่อยพอทั้งแก่ทั้งแขวสองแขวก็ได้ทั้งสูงทั้ง
เอามันตีเนื้อถึงบ่นี่
ถึงเบิดครับ
โด่ง
ไก่เนาะ
สูงก็ของข่อย
ไกล
ไก่
โอ้ย
แสนเพียงเพียง
แสนเพียง
แสนเพียงเพียง
10 เพียง
10เพียงเพียง
เอาเลย
เพิ่นยังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังสิคั่นคอกันอยู่
นี่บ่ได้กอด
เอาไอ้ลูกกอดพ่อ
เอาเมื่อ
พี่น้องสาธิตสิไปต่อเอากล้วยเพิ่นพี่น้อง
ที่แรกเอื้อนข่อยอ้ายเด้ ว่าไปว่ามา
เพิ่นสิมาต่อกล้วย
เอ้า โตเสี่ยวกับผมคนนี้เป็นเสี่ยวกับเฮาเด้อมันดอกยังว่าอยู่
มืออื่นมัน พุธพอดีมือน่ะเดี๋ยวปืนไปนับ เสี่ยวไม่ก่อน
ก็มาเป็นตาญาติในตอนบัดนี้
บ่กล้าต่อเพิ่นเด็กสาธิต
ยับมาผีเหรอเว้ย
สาธิตต่อเพิ่นด้วยไว้เพิ่นสิขายอะไรไปนั่น
สาธิต
ต่อด้วยไว้ น่ะเพิ่นเจ้าของเพิ่นเสียอะไรนั่น
80ได้บ่
เฮ้ยพวกมึง
เจ้าจะเว้าได้เจ้า จะว่าเอออยู่นี่
ฮะ หลายไปเลยแหละ3ตัวนี่
80,000
80,000ราคาอยู่ 80,000พี่น้อง3ตัว ลูก ไม่ลูกแม่เดียวกันบ่นี่
กันได้คุยกันได้ราคา
ฮะ แม่ลูกแม่เดียวกันอยู่บ่
คอกเดียวกันนั่นน่ะ
มันก็ลูกแฝดบ่คือลูกพ่อกัน
ปีละลูก
ปีละลูกปีละลูก
เอานวดเช้าเราบ่ได้จักบาทแล้วนวดแล้วนั่น บ่ได้จักบาท
เพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้ 80,000พี่น้อง 80,000ยังต่อได้อยู่ แม่ลูก มีคนซื้อแล้วไปแล้วนี่ ยังบ่มีเนาะ ยังบ่มีคนซื้ออยู่
มี
ยังบ่มีคนซื้อพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็จักผู้ใดเป็นเจ้าของกันแท้
ของมันน่ะ นี่เจ้าของ
บ่ โอ้นี่บ่ของแท้บ่นี่
แม่นเจ้าของแท้เลยนี่
บ่ นายห้อยเนาะ
นายห้อยร้อน
นายห้อยร้อนพี่น้องมีเบอร์โทรบ่ล่ะบัดนี้
มี
ฝากพี่น้องเขาแน่
086
086
352
352
6331
6331
โทรมาเลย
ผู้ใดอยากได้โทรด้วยพี่น้องเด้อโทรมาพี่น้อง
ลูกเถิกเบิด
ลูกเถิกเบิดพี่น้อง ราคา 80,000 80,000ยังต่อได้อีกหลายเติบเนาะ
แม่มันสูง136
พุ่นน่ะแม่สูง136พี่น้อง มันหั่นบ่พอ
หากันลูกสองตัวนี่ดิ
มันงัวควายบ่พอหญ้าเนาะ
บ่พอหญ้า
บ่พอหญ้าสิเอาหญ้ามาใส่นี่พอดีพี่น้องสัตว์เต็ม อันผู้ใดสนใจก็โทรเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาเพิ่นพี่น้อง โทรมาโลด บามันพี่น้อง ออกด่างจังหน่อยออกไล่ๆ ในรถมันบ่แม่นลูกมันเด้อพี่น้องมัน งัวติดมานำ เพิ่นว่าม่านไว้5 เดือนแล้วพี่น้องม่าน5 เดือน ม่าน5 เดือน หลายไปเลยละตาราคามันน่ะ ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ 53,000เนาะ 53,000ยังต่อได้เนาะ
ครับต่อเรือได้
มันสมได้จักเดือนแล้ว
5ครับ
สมได้5 เดือนสมโตบ่
สม KF สมใบนั่นแหละครับ
โอ KF มีใบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
มีใบเรียบร้อยพี่น้อง
ประกันเลยตัวนี้
ประกันท้องเนาะสูงแล้วในสาธิต145บ่หรือ140
100กว่าอยู่แล้ว104
104บวกเนาะ104บวกราคาอยู่สี่สี่เท่าก็53 53มันในห้อยหยังสีเฮาเฮ้ย
เรื่องครับ
ในห้อยเรื่องอยู่ไสบ้าน
ก้มน้ำอูน
นิคมน้ำอูนพี่น้องอันผู้ใดสนใจก็จังโทรพี่น้องมีเบอร์โทรบ่ฮะ
มีอยู่ครับ
ฝากพี่น้องเฮาแน่เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ 098
098
91
91
097
097
33
33ในห้อยเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนิคมน้ำอุ่นพี่น้อง อันผู้ใดสนใจก็ยังโทรพี่น้องโทร ต่อรองเพิ่นพี่น้องโทรสอบถามกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ม่าน5 เดือนแล้วพี่น้องอันตัวทั้งรถนี่เด้บัดนี้
ขายแม่มันออกตัวนี้เลย
ขายแม่แล้วเหลืออยู่ในลูกมัน
4ครับ
24 24พี่น้องทั้งรถนี่ เป็นงัวแม่น้อยเนาะ แม่น้อยแม่สาวพี่น้องสาวน้อยเหลืออยู่24เนาะ24พี่น้อง อันผู้ใดสนใจก็โทรพี่น้องโทร
ตัวนี้แม่เฮียตัวนี้ลูกเฮีย
โอ้อันนี้มีลูกที่จักตัวแล้วนี่
มาสามครับ
ลูก3ตัวแล้วขายลูกออกไปแล้วเนาะ แม่บักใหญ่พี่น้องเพิ่นห้องไว้53เนาะ53ยังต่อได้ ต้องโทรมาพี่น้องโทรมาหาเพิ่นโลดพี่น้อง นี่พี่น้อง แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกเพิ่นห้องไว้56 56,000เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูกพี่น้องแม่ลูก ลูกตัวเมียอย่างดีพี่น้อง ลูกตัวเมีย สูง135แล้วพี่น้อง ราคาอยู่56 56,000ของพ่อใหญ่กงพี่น้องของพ่อใหญ่กง ผู้ใหญ่กงท่านผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทร
083
083
4388
4388
969
969เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาพี่น้องโทรมา ต่อรองกับเพิ่นพี่น้องแม่ลูกเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องนี่แม่ลูกนี่ โทรมาโหลดพี่น้องได้ห้อยกง เบอร์โทรเมื่อกี้แหละพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง แม่ลูก56 56พี่น้องยังต่อได้อีกพี่น้องยังต่อรองได้อีกอยู่ ตลาดน้อยๆพี่น้องงัวมื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องงัวมันเบิดล่ะพี่น้อง งัวจากเบิดเขาเจ้าเอาไปฆ่าเบิดล่ะ งัวเถิกงัวหยังก็ได้ บ่ค่อยมีงัวมาพี่น้องตลาดบ่ใหญ่ ก็มีแต่เจ้าเก่าแก่กลับไปกลับมาอยู่มื้อนี้ก็บ่คึกคืนมาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่คักคือนัดนี้ สงสัยงัวอยากเบิดล่ะพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ก็จักหน่อยงัวก็ราคาแพงดอกพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้งัวมันเบิดแล้ว มันบ่แม่นคือลูกไก่ออกมาเป็นซาวดอกออกมาปีละตัวนี่บ่โดดมันก็เบิดพี่น้องมันก็ขึ้นดอก เกษตรกรเฮาผู้เฮาเลี้ยงงัวนี่ก็สิมีโอกาส งัวเป็นราคานี่ก็พอได้ขายได้พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังถูกอยู่ ก็งัวมันก็เริ่มเบิดแล้วล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ